ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับก็ งานรถบรรทุกนะครับ ก็จะต้องเอารถเข้ามาซ่อมบำรุง นะฮะ เอามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ วันนี้ก็จะมี โปรแกรมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ทั้งหมดสี่คันนะครับ แล้วก็คันที่ห้าจะเปลี่ยนยางนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดู กันว่าต้อง ทำยังไงบ้างนะฮะ คันไหนทำอะไรบ้างนะครับ ครับ อันนี้ก็ เป็น ฟองน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ก็น้ำมันเครื่องนะฮะ คันหนึ่งก็จะใช้น้ำมันเครื่องอยู่ประมาณสิบสองลิตรนะฮะ นะฮะ นี่ก็อีกรถหนึ่ง นะเพราะว่าวันนี้มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่ทั้งหมดสี่คัน นะคันละสิบ สองลิตร โดยประมาณ นะฮะ นะฮะ ส่วนคันนี้จะเปลี่ยนยางยางหน้า กำลังเอา เอาลิฟต์ท้ายลงนะเพื่อที่จะใส่ยางขึ้นเอายางไปเปลี่ยน อันนี้จะเป็นยาง ยางผ้าใบ ยางหน้า
อ่ะ ว่าเขาปากยาวแห้งหรือไหม ไปนี่นะเขากินเขาช่วยเขา กาแฟไหน คุณ
อืม อันนี้จะเป็น บอ เดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็น
ต้องถอดถอดแล้วก็ถ่ายรูปว่าเบอร์ไหน
กระสันเดี๋ยวไปซื้อนี่เอานี่ซื้ออยู่อันร้านไหนนี่ บกแดงเขานี่ใกล้ๆบกล้าซื้อมาว่าเนี่ยซื้อมาบ่ถือนะมันผิดมันหลายผล รถรุ่นนี้ อืม
บ้านมีหลอดไฟเหลือบ้างไหม
หลอดไฟ
ไฟ ไฟท้ายอ่ะ
ไฟท้ายใช่ไหม
ขาวๆอ่ะ
ตอนหนามีวะ ไฟหนาไฟใหญ่
ซื้อแล้วไฟไฟท้ายเปลี่ยน
มันบอดต้านี่ข้างขวา
อันนี้ร้อยเก้าห้ารุ่นเนาะ ร้อยเก้าห้า แรงม้า
รู้รู้จะได้ไหม
ครับก็อีกสองคันกำลังเดินทางมานะครับ ตอนนี้ก็มา ถึงลานจอดแล้วสองคันนะครับ ส่วนอีกสองคันก็ กำลังเดินทางมานะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปทีละคันก่อน นะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปทีละคันก่อนนะฮะ คันแรกกำลังเปลี่ยนอยู่นะครับ คันที่สองก็ กำลังล้างนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูคันที่สองกันนะครับ ส่วนคันที่สามที่สี่ กำลังเดินทางมานะครับ นะฮะ แล้วคันนี้ก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับคันนี้ คันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเหมือนกันนะฮะ ล้างไปแล้วนะฮะเดี๋ยวแต่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นะครับ กับเปลี่ยนยาง โอเคนะครับ ครับฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ